แต่เมื่อเราเจาะลึกชีวิตของคนทุกคน เขาจะมีการต่อสู้ของเขา บางคนเรื่องสุขภาพ บางคนเรื่องครอบครัว บางคนมีความกังวล บางคนมีปัญหาด้านสภาพจิตใจ เมื่อจบการต่อสู้หนึ่งก็มีการต่อสู้เรื่องใหม่ เสร็จภารกิจสำคัญนี้ ก็มีภารกิจใหม่เข้ามา วันนี้ผมอยากจะพูดถึงสามความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับการต่อสู้หรือ battlefield ในชีวิตของเรา ว่ามีความจริงพื้นฐานอะไรที่จะช่วยเรารับมือกับมันได้ อย่างที่หนึ่งนะครับ พูดพร้อมกันนะครับ ชีวิตมีการต่อสู้เสมอ บางคนดูชีวิตเขาสมบูรณ์มากเลย เราไม่รู้ว่าเราจะไปแบ่งปันเรื่องพระเจ้าให้เขาฟังได้ยังไง เพราะชีวิตเขามัน perfect ทุกอย่าง แต่เมื่อเราเจาะลึกชีวิตของคนทุกคน เขาจะมีการต่อสู้ของเขา บางคนเรื่องสุขภาพ บางคนเรื่องครอบครัว บางคนมีความกังวล บางคนมีปัญหาด้านสภาพจิตใจ เขาบอกว่าไม่ว่าใครก็ตามต่อให้ประสบความสำเร็จสูงแค่ไหน ทุกคนต่างจะมีช่องว่างในจิตใจบางอย่างที่เขาต้องต่อสู้ เมื่อจบการต่อสู้หนึ่งก็มีการต่อสู้เรื่องใหม่ เสร็จภารกิจสำคัญนี้ก็มีภารกิจใหม่เข้ามา หนังซุปเปอร์ฮีโร่จึงมีภาคต่ออยู่เสมอไม่เคยจบ ทุกคนต่างมีชีวิตที่ต้องสู้กับบางเรื่อง ปัญหาที่ท้าทายความกังวลของเขา ชีวิตเราจะมีการต่อสู้อย่างน้อยสองแบบ แบบที่หนึ่งคือการต่อสู้ในฝ่ายกายภาพ แม้คริสเตียนแม้ไม่ใช่คริสเตียนก็เจอการต่อสู้เรื่องนี้ เพราะเราอยู่ในโลกที่มันร่วงหล่นเพราะบาป ปีห้าสี่น้ำท่วมกรุงเทพขายบ้านไปซื้อคอนโด ปีหกแปดแผ่นดินไหวอยากขายคอนโดกลับไปซื้อบ้าน ดูเหมือนชีวิตมันมีความไม่แน่นอนเลยจริงๆเลย ยังมีการต่อสู้มากมายครับ ที่เราทุกคนต้องเจอ และเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ย เจอการต่อสู้เป็นเรื่องปกติ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ เหตุการณ์ตอนนั้นเบนจามินหนึ่งในสิบสองเผ่าของอิสราเอลเนี่ยได้ทำบาปร้ายแรง อิสราเอลสิบเอ็ดเผ่าที่เหลือต้องการที่จะแก้ไขความไม่ถูกต้องก็เลยส่งคนมาเตือน เบนจามินไม่กลับใจ ในที่สุดก็เลยยกกองทัพมารบสงครามกัน อิสราเอลสิบเอ็ดเผ่าอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าครับจะให้ใครออกไปรบก่อน พระเจ้าก็บอกว่าให้ยูดาห์ไปก่อน พวกเขาก็ออกรบด้วยการนำของพระเจ้า รบเสร็จแพ้ คนเสียชีวิตไป สองหมื่นสองพัน คน เขาถามพระเจ้าเป็นครั้งที่สองว่าพระเจ้าควรหรือที่พวกข้าพระองค์จะออกไปรบกับพี่น้องของตัวเอง พระเจ้าบอกเขาครั้งที่สองว่าไปเถิด เขาออกรบตามที่พระเจ้าบอก แพ้ เขาถามพระเจ้าเป็นครั้งที่สาม ควรไหมที่จะไปรบกับพี่น้องของตัวเอง พระเจ้าตอบเป็นครั้งที่สามว่าไปเถิด และครั้งที่สามเขาได้ชัยชนะ ทุกครั้งที่แพ้ของชีวิตเรา มันอาจเป็นขั้นบันไดเหมือนกับของโยเซฟที่จำเป็นสำหรับครั้งที่ชนะก็ได้ ในการนำของพระเจ้าจึงไม่ได้ทำให้คุณปลอดการต่อสู้ ไม่ได้ทำให้คุณสำเร็จไปเสียทุกๆครั้ง แต่ในบั้นปลายพระเจ้าจะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดคือสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ